แล้วที่บอกว่าพอเรารู้ทันขณะจิตของตัวเองนะคะ ว่าเรารู้ว่าเราอยู่กับความทุกข์นะ เราคิดไปถึงความทุกข์นะ แล้วเราก็นำพาตัวเองออกมา เวลาพูดมันง่าย มันง่ายมากเลยนะคะ ว่าพอเรารู้ขณะจิตรู้ทันจิตของตัวเองว่าเราคิดไปถึงพลังงานลบๆ เราคิดไปถึงความคิดลบๆ เราคิดไปถึงความทุกข์นั้นอีกแล้ว แล้วเราก็นำพาตัวเองออกมา เวลาพูดมันง่ายค่ะ แต่เวลาทำมันไม่ง่ายเลยนะคะ มันไม่ง่ายเลย พี่เบนบอกเลยว่ามันไม่ง่ายเลยนะคะ แต่ทุกอย่างมันก็ฝึกได้เนาะ พี่เบนก็เป็นค่ะนะ ทุกวันนี้พี่เบนก็ไม่ได้แบบปึ้งรู้ทันปุ๊บดึงออกมาเลยอะไรอย่างเงี้ย มันก็มีที่แบบดึงออกมาได้ แล้วเราหันไปทำอย่างอื่น มันก็แวบกลับไป เราก็รู้ทันดึงออกมาอะไรเงี้ย มันเหมือนเราเป็นการฝึกเหมือนกันนะทุกคน มันเหมือนเป็นการฝึก ถ้าเราไม่ฝึกเลยอ่ะ มันก็เหมือนเราปล่อยให้มันไหล ไปนะคะ แล้วเราก็จมอยู่กับมัน จมอยู่กับมัน เราก็ไม่มีทางออก แต่ถ้าเราฝึกวันนี้ก็คือเหมือนพอเรารู้ทันปุ๊บ เราก็ดึงออกมา โอเค มันเป็นเรื่องของเขา โอเค ช่างมันเถอะ อะไรประมาณเนี้ย แล้วเราก็หันไปทำอย่างอื่น พอเราไม่คิดถึงมันบ่อยๆ มันอาจจะคิดถึงในในช่วงแรกๆอ่ะ มันอาจจะคิดถึงบ่อยๆ ซ้ำๆซ้ำๆ เออ เราจะทำยังไงดี มันถึงจะจบปัญหานี้ เราจะทำยังไงดี เราถึงจะออกจากจุดนี้ เราจะทำยังไงดี เราถึงแบบ อะไรอย่างเงี้ย เราต้องคิดทุกคนมันต้องคิดอยู่แล้ว เพราะว่าสถานการณ์และเหตุการณ์ตรงนั้นน่ะ แรงต้านตรงนั้นน่ะ มันยังไม่ได้รับการแก้ไขถูกไหม เออ เราก็ไม่สามารถที่จะมีความสุขได้แบบจริงๆอะไรเงี้ย แรกๆมันจะเป็นแบบนั้นเลยนะคะ แม้ทุกวันนี้เบนก็เป็น ของเราวันหนึ่งอ่ะ มันคิดหกถึงเจ็ดหมื่นกว่าเรื่องนะคะ มันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะไม่วนกลับไป และสมองเนี่ยมันก็นำพาเราไปแต่ไอ้ความทุกข์ความ อะไรความเครียดความอะไรที่มันแบบว่าสะสมอยู่ตรงนี้มันไม่ค่อยแบบว่ามันก็จะจมอยู่ตรงนั้น เพราะว่าจิตใต้สำนึกของเรามันฝังแน่นอยู่กับตรงนั้นใช่ไหม เพราะฉะนั้นมันเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะที่จะมาให้เราคิดถูกไหม แต่พี่เบนอ่ะจะใช้คำว่าแบบช่างหัวมันอะไรเงี้ย คือที่ผ่านมาเราคิดย้อนไปอ่ะ อุปสรรคและปัญหาแรงต้านต่างๆอ่ะมันเกิดขึ้นซ้ำๆซากๆซ้ำๆซากๆแล้วเราก็ผ่านมันมาได้ เออ และด้วยความที่เราคิดถึงมันซ้ำๆซากๆหรือเปล่า มันก็เลยนำพาชีวิตฉันมาซ้ำๆซากๆซ้ำๆซากๆให้ฉันเจอเหตุการณ์ซ้ำๆซากๆ เพราะฉะนั้นเบนก็เลยบอกว่าโอเคช่างหัวมันนะคะ ที่ผ่านมาฉันยังผ่านมาได้ แรงต้านนี้อุปสรรคนี้ปัญหานี้ฉันก็ต้องผ่านมันไปได้ มันไม่ตันหรอกในโลกนี้มันไม่มีทางตัน ยังไงมันก็ต้องมีทางออกให้กับฉันแน่ เพราะฉะนั้นตอนนี้ฉันมืดแปดด้านอยู่ ฉันก็ไม่ขอไหลไปกับเธอแล้วกัน โอเคช่างหัวมัน หนักกว่านี้ฉันก็ผ่านมาแล้ว รอบนี้ฉันก็ต้องผ่านมันไปได้อ่าเบนจะคิดแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะนำพาตัวเองไปหาความสุขเล็กๆน้อยๆไปทำอย่างอื่นให้มันเกิดประโยชน์มากกว่า ถ้าเราไปจมอยู่กับมันนอนจมเบนเคยมาแล้วนะคะ มันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์ไม่ได้ช่วยอะไรเนาะ เพราะฉะนั้นก็ อย่างคนที่เขาเรียนกฎแรงดึงดูดหรืออะไรอย่างเงี้ย เขาจะเหมือนกับว่าพอเขาเจอแรงต้าน พอเขาเจอปัญหาอุปสรรคต่างๆ เขาจะคิดสวนทางเลย พอเขาเจอความทุกข์นี้เขาจะคิดสวนทางเลยนะคะ เขาจะมีความสุขจากโลกภายในเขาจะคิดสวนทางกันเลย แต่มันก็ไม่ง่ายเนาะ อันนั้นคือเขาฝึกไปจนถึงแบบเขาคิดเป็นออโต้แล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าสำหรับเรานะคะ ก็เพียงแค่รู้ทันขณะจิตของตัวเอง รู้ว่าเรากำลังคิดไปอยู่กับปัญหานี้ เรากำลังอยู่กับพลังงานลบๆนะ เรากำลังอยู่กับ ความทุกข์นี้เราแค่นำพาตัวเองออกมาให้ได้ ฝึกนำพาตัวเองออกมา วันหนึ่งอาจจะร้อยเป็นร้อยเป็นล้าน <laughs> เป็นร้อยเป็นพันครั้งในการที่แบบเออกลับไปคิดละแล้วก็ดึงตัวเองมากลับไปคิดดึงตัวเองแต่ฝึกอย่าปล่อยให้ตัวเองไหลไปกับมันนะคะ อย่าปล่อยให้ตัวเองไหลไปกับมัน อย่าปล่อยให้ตัวเองจมอยู่กับมัน อย่าปล่อยให้ตัวเองให้ให้มันมานำพาชีวิตของเรา เราพยายามฝึกฝึกไปด้วยกันนะคะ ฝึกและเรียนรู้ไปกับมัน อย่าให้ใครมาหลอกเราได้ โอเค